ค่ะไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวนะคะก่อนการลงประชามติในวันที่
อืม
7 สิงหาคมนะคะตอนนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเลยเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ครับ อ๋อมากมายเลย ใช่ครับ
พรบ ประชามติเองหรือแม้แต่ว่าเรื่องของรับหรือว่าไม่รับ
อืม อืมศูนย์ปราบโกงก็วุ่นวายนะฮะ
ที่ตอนนี้ต้องบอกว่า ใช่รายวันเลยทีเดียวนะคะกกต.ก็ปวดหัวกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะกกต.ระบุว่าการ์ตูนรัฐธรรมนูญใหม่รับกันได้ไหมของมติชนนะคะส่อผิดพรบประชามติแนะให้กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญให้ความเห็นค่ะบอกหากใครเห็นว่าผิดให้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้ที่โรงพักค่ะ
ครับ อืม
นายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะคะเปิดเผยว่ามีคนส่งภาพการ์ตูนของมติชนสุดสัปดาห์ชิ้นหนึ่งมาให้ตนนะคะถามว่าผิดกฎหมายประชามติหรือไม่ตนตอบเป็นแนวดังนี้นะคะ 1. มีสิ่งที่เป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อให้สำคัญผิดเกี่ยวสาระของร่างรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การโน้มน้าวจูงใจให้รับหรือไม่รับหรือไม่ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรท.น่าจะเป็นผู้ให้ความเห็นได้ ดีกว่าว่าบิดเบือนหรือไม่บิดเบือนค่ะส่วนข้อ2นะคะเป็นการเผยแพร่ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ค่ะ
โดยนายสมชัยนะครับกล่าวต่อครับว่าถ้าเข้าองค์ประกอบ 2 ประการข้างต้นที่ได้บอกไปเนี่ยนะฮะก็เสี่ยงที่จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประชามติมาตรา 61 วรรค 2 ครับยังมีผลใช้บังคับอยู่นะครับแม้ว่าจะอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็ตาม ซึ่งหากเป็นความผิดนะครับผู้ที่กระทำความผิดก็น่าจะเป็นบุคคลดังนี้ครับก็คือ 1. ผู้พิมพ์ผู้โฆษณาและก็เผยแพร่ทางสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับ 2. ผู้ผลิตสารดังกล่าวโดยที่ผู้ที่เห็นว่านี่เป็นความผิดนะครับก็สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษที่โรงพักทุกแห่งได้เลย ดีกว่าที่จะมาแจ้งทางกกต.โดยตรงนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวยังรายงานว่าภาพการ์ตูนดังกล่าวนะคะวาดโดยผู้ใช้ชื่ออรุณวัชรสวัสดิ์ในชื่อเรื่องว่ารัฐธรรมนูญใหม่รับกันได้ไหมโดยมีข้อความบรรยายนะคะอาทิเช่นเปิดช่องให้นายกมาจากคนนอกวุฒิสมาชิกจากการแต่งตั้งมากกว่าเลือกตั้งมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์มีอำนาจเหนือกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นต้นค่ะ
ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดได้นะครับอาจจะต้องไปเช็คกันดูว่าเอ๊ะมันผิดจาก2ข้อที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรได้บอกหรือเปล่านะครับก็พิจารณากัน
ค่ะ ค่ะ